สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ เจอกันอีกแล้วครับเช่นเคยกับ กรงนกละครับด้านหลังเขานี่ ก็ ไปเอาน้ำคุณพ่อบุญถมครับเมื่อนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่พุ่นนะครับเนาะ ฝนสิตกครับเฝ้าน้ำฝนเพราะว่าฝนตกลิ้นย่านไอ้กรงนกเวลามันเอามาหลังรถบ่อยากให้มันถึงน้ำปานใดนะครับเนาะแต่ปานนั้นก็ ฝนลิ้นใส่น้อยนึงเอามาหอดบ้านก็เลยเนี่ยครับ เอามาไล่เศษไล่ยังแห้งแล้ว นี่ครับก็ มีของแถม มาให้คือเก่าแหละครับ ของแถม ขนาด ประมาณนี้ครับ แนวใส่เข่าครับใส่เข่าหรือว่าใส่หัวอาหารเม็ดใหญ่นะครับเนาะ ครับผม
พ่อครับ ผมถามทางในพ่ออันเงี้ยคุณภูเวียงซอซูมันคือ
นี่ครับ
ตายแล้ว
43 อ๋อก็คือไปฮอดสามอย่างเลี้ยวซ้าย
ยึดฟังรอร้านค้า
ขนาด นะครับ
อยู่ฝั่งขวามือกันเลี้ยวไป
ความกว้าง
ติดกับร้านค้า ติดกับร้านค้าครับ
ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
นี่ครับ มีหลายอันอยู่ครับผมของแถม มีแต่สีนี่นะครับเด้อรอบนี้ มีแต่สีนี่มาเลยครับนี่สีเขียว นี่ครับ อ่ะ ส่วน เดี๋ยวของแถมค่อยบอกกันครับเมื่อนี้กะ มีกรงนกเขาชวา2ใบนะครับแล้วก็กรงนกเขาใหญ่อีก12แต่ว่ามี อาจารย์ผู้เพิ่นรับสายแล้ว เอา3หน่วยนั่นแหละครับผู้เพิ่นจองไว้แต่ว่ามันก็สิเหลืออยู่ครับ เหลืออยู่คือเก่าแล้วก็ <laughs> รายชื่อก็เขียนไว้อยู่ครับโทรไปก็ว่าบ่ได้สั่งก็มีคือกัน ผมก็งงอยู่ หรือแม่นผมเว้ากับผู้ใด ประวัติการโทรก็มีเด้ครับประวัติการโทรแบบผมก็ต้องเช็คเบิ่งนะครับเนาะสมมุติว่าคุณพ่ออาจารย์ท่านไหนโทรมาสั่ง พะเนียดผมเขียนเป็นรายชื่อไว้อยู่ครับนี่อยู่กระดาน นี่ครับ รายชื่อสิมีล็อกพะเนียดกับล็อกกรงนกนะครับเนาะบัดนี้ประวัติการโทรก็มีครับ 5.1เลียงพะเนียดค้อนบนคือกันครับกับเลียง บ่ว่าจะเป็นเลียงพะเนียดหรือว่าเลียง กรงนกนี่แหละ ผมโทรไปว่าได้สั่งผมก็ต้องถามก่อนเนาะครับเป็นมารยาทว่าได้สั่งไว้บ่ว่าบ่ได้สั่งไว้ แม่นผมบอกโทรศัพท์กับผู้ใดซั่นเด้แม่นผมฝันไป คันว่าผมฝันผมคือสิบ่ละเมอลุกออกมาเขียนเบอร์โทรไว้ในกระดานจัก10โตดอกเด้นะครับเนาะผมว่า แม่นผมเดาไปยังไงก็เดาบ่ถือเบอร์คนนะครับต้องมา10ตัวเลขโทรศัพท์ ว่าบ่ได้สั่งว่าซั่นก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะ คุณพ่ออาจารย์ท่านใดบ่ได้สั่งผู้เพิ่นบอกว่าบ่ได้เอาก็ บ่ได้เอาแล้วเด้อก็เข้าใจครับบ่เป็นหยังแต่ว่า ผู้ที่ว่าบอกว่าบ่ได้สั่งนี่ผมก็งงอยู่ว่าแม่นผมบอกโทรศัพท์กับผู้ใด ผมก็เขียนไว้นะครับเนาะหลังจากวางสายผมคือเขียนไว้เลยครับผมสิมาเขียนคิวงานไว้เลยบ่ว่าจะเป็นงานกงอันนี้ ตัวอย่างนะครับเนาะอ่ะขอเรื่องเฮาเลยครับ มันก็เว่าคำๆกันไปครับผม <laughs> นี่ครับกรงนกเขาชวา เอานกเฉลยใส่ร้องให้เบิ้งครับว่ามันขนาดใหญ่ปานใด นี่ครับ350 บาทแถมคือเก่าครับนี่ ขนาดตัวนกเขาชวานี่ต่อได้มือเศร้าเนี่ยครับก็เลย เอามาจับใส่กรงรีวิวให้เบิ้งก่อนแล้วก็สิเอาออกครับ กรงไม้นะครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนมันยังเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ครับก่อนส่ง มีอยู่2ลูกครับนี่ครับลูกบนสุดนี่ครับ เอาลูกนั่นสิใหญ่ก็ลูกนี้อยู่นิดน้อยครับแต่ว่า แต่เกิดถือว่าใหญ่ครับนี่นกเขาชวานี่ ใส่ได้ ครับผม เขาชวาได้มาใหม่ก็ ตัดปีกนะครับผมมาตัดปีกไว้ว่าให้มันดิ้นครับขันเฮาดกมันก็ดิ้น ถ้าเฮาถอนปีกนะครับนะปีกมันจะโป่ง แล้วมันจะแคะคือเก่าแต่ว่า เฮาเฮ็ดแบบ ตัดออกครับให้มันจังบ่ถอนบ่โป่งอย่างนี้นะ คันเฮาถอนมันสิชอบโป่งออกมาแล้วมันก็ดิ้นคือเก่า ถ้าเป็นตัวไม้เฮาหรือว่าตัวใดเฮาได้ เป็นตัวคัดไว้เฮาตัดปีกไว้ครับนี่ผมตัดปีกไว้ บินบ่ได้ครับมันปล่อยไปก็บ่ได้ ถ้าสิปล่อยก็คือก่อนปล่อยก็ต้องถอนปีกออกให้เขาปีกโป่งปีกไหม นะครับ กลับมาใส่เป็นตัวอย่างนะครับเนาะเป็นนายแบบ ครับกรงเขาชวานี่ ขนาดใหญ่พอดีอยู่ครับนี่ใหญ่เลยล่ะ แถมให้สุอันครับ ส่วนกลุ่มของใหญ่นะครับเนาะ เอาไว้ นี่ครับ ใหญ่อ้วนครับผม อันนี้ท้ายกล้องหนานะครับแล้วมันก็เลยเป็นทรงเป็นนุ้นๆตั้งไหนผมแต่ว่า งานตัวแท้ก็ดีอยู่ครับงานตัวแท้เนี่ยเบิ่งดีก็กล้องหนาครับ กล้องหนามัน บ่ดี ปานใดนะครับเนาะนี่ครับผมใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายครับผม นี่ครับ ประตูสิเป็นเปิดนี่ครับสิเป็น3-4ครับใหญ่ครับ ประตูกว้างๆนะครับผม คือเก่าครับขนาดจะมี ตูดเนาะครับเนาะตูดกรงตัวเนี่ย ก็วัดจากนี่มาก็ประมาณ15 ถึง 16 นิ้วนะครับมาอยู่ระหว่างนี้คะกันไปครับ มีขนาดคะกันไป15 ถึง 16 นิ้วประมาณนี้ครับเนี่ย สวยๆงามๆครับผม นี่ครับ ของแถมเฮาก็ ผู้ใดสั่งหลายแถมหลายครับผู้ใดสั่งน้อยอาจจะบ่ได้แถม ผู้ใดสั่งยกตัวอย่างเช่นหน่วยเดียวนะครับเนาะหน่วยเดียวต้องได้ซื้อตืมนะครับเนี่ยอันนี้ก็ ปกติถ้าขายตานี้นะครับผมขายขั้นต่ำ10ใบ ใบละ30บาทครับตั้งแต่ ต้องมีขั้นต่ำอีก10ใบครับแต่ว่าถ้าผู้ใดสั่งกรงนกหน่วยหนึ่งเราซื้ออันนี้เพิ่มอันนึงผมก็จะเอา ส่งเข้าไปก็คือเอาใส่เข้าไปน้ำกันเลยครับใส่เข้าไปน้ำกันได้เลย ซื้อเพิ่มคันผู้ใดซื้อกรงนกหน่วยเดียวนะครับเนาะ กรงนกหนึ่งลูกแล้วก็ซื้ออันนี้ตื้มเนี่ยก็เอาน้ำ20 บาทครับตัวเนี้ย คัน ผู้ใดสั่งกรง2หน่วยขึ้นไปคอยจะได้แถมครับ เพราะว่า นี่ครับ มีของแถมคือเก่าเฮาครับเนี่ย ปกติในกรงมีทุกอันครับผม อยู่ในกรงคุณพ่อมีทุกอัน อันนี้เดี๋ยวเป็นงานรุ่นพิเศษครับเนี่ย อันนี้เป็นหัวกรงที่ว่า เฮ็ดใส่นกเฉลยคัดครับนี่ผมสั่งคุณพ่อคือผมซื้อหัวกรงนกตัวนี้มาให้คุณพ่อเฮ็ดแยกตั้งหากครับ ถัก เสียกเรียบร้อย ลูกใหญ่กว่าคักเลยครับเนี่ยสั่งเฮ็ดใหญ่ครับ เสียกตัวนี้ถักเองครับเนี่ยทาสีเคลือบไว้ครับ อาจารย์คุณพ่อท่านใดก็สั่งกรงนกธรรมดาไปกับไปทาสีเองเลยครับ เคลือบงานไว้ครับมันสิได้บ่ขึ้นล้าหรือว่า มันสิยืดระยะเวลาในการใช้งานนะครับนะยืดออกไปอีกมันก็สิใช้ได้โดนกว่าเก่าแต่ว่าปกติก็ ใช้ได้โดนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเอาไปห้อยไว้กับบ่ได้ตากแดดตากฝนอยู่แล้วครับกรงนกพวกนี้ มันบ่ได้ตากแดดตากฝนก็คือมันจังไดก็อยู่ได้โดนอยู่แล้วครับ นี่ครับงานก็มี รอบนี้มีมาอยู่กับ กรงนกเขาใหญ่นะครับเนาะ12กรงนกเขาชวา12แต่ว่า กรงนกเขาใหญ่มีอาจารย์เพิ่นจองไว้แล้ว3ลูกก็สิเหลืออยู่9นะครับเนาะ นี่ครับ รายละเอียดของงานคือเก่าครับงานอีพอผมเกิดสิบ่รีวิวหลายดอกครับเพราะว่ามันก็คือเก่าคือกันทุกใบคือเก่าครับเอามาให้เบิ่งกันนี่ครับ นี่หัวก็คือกันทุกใบคือเก่าครับเนี่ย PVC ตอกไม้คือเก่าครับหอยแบบ ของปั๊บเลยครับเนี่ย นี่ครับ ตอกตะปูที่ก็หอยประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ครับมันก็แถมอีพอแล้วก็แถมมาให้สุอันคือเก่า แล้วก็ นี่ครับเพิ่มเติมกันนี่แหละครับของแถมเขามีอีกหลายอันอยู่ ได้มาอีกประมาณ10กว่าอันอยู่ครับเนี่ย มีหลายอยู่ครับ อาจารย์คุณพ่อท่านใดสนใจก็ เหมือนเดิมครับเช่นเคยใต้คลิปนี้เลยครับผม เบอร์โทร ID ไลน์อันเดียวกันครับใต้คลิปนี้เลยครับนี่แหละตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งฟังพุ่นครับเดี๋ยวไปถ่ายฟังพุ่นมาให้เบิ่งครับผม มีหลายใบอยู่ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายฟังพุ่นมาให้เบิ่งครับ ครับผม งานคุณพ่อกับเนี่ยครับ คือกันล่ะครับ เหมือนเดิมเส้นเคยคือเก่า ถูกใบครับ นี่บนสุดเป็นนกเขาชวาครับนี่มีนกเขาชวา1แล้วก็2ใบนั้นครับก็ใส่รีวิวให้เบิ้งใส่นกให้เบิ้งน้ำครับ นี่ครับ อันนี้เนี่ยครับเป็น หัวแยกนะครับเนาะที่ว่า อาจารย์ท่านใดที่ว่าอยากมักกงทรงนี่หรือว่ามีหัวใหม่ก็ส่งมาได้ครับส่งมาเฮ็ดได้ราคาก็ค่อยว่ากันครับ ส่วนค่าเฮ็ดค่าหยังก็คือเก่าครับ นะครับ ที่พอแล้วก็เอาค่าเฮ็ดค่าหยังนำผมคือเก่าล่ะเพราะว่าแค่เฮาเอาหัวของเฮาไปซื่อๆนอกนั้นของเราเบิดเลยครับอุปกรณ์ แต่ว่าตัวนี้ผมเอามาเอาเชือกมาถักเองครับ ของแถมทุกใบครับผมบ่ต้องห่วง มีแถมอยู่แล้วครับถ้าผู้ใดบ่อยากถ้าอยากได้เพิ่มก็ เอาคุยกันครับผมอยากได้เพิ่มว่าอยากได้ที่แนวใส่เขาเพิ่มเติมจังไหนก็คุยกันครับ นะครับมาหลายใบอยู่รอบเนี่ย แล้วก็ที่จับยัดใส่แถมให้ไปแล้วครับ แถมแล้วครับผู้ใดสั่ง2ใบขึ้นไปแต่แถมทุกคนครับ หรือว่าอาจารย์ท่านใด ซื้อกรงใบหนึ่งนะครับเนาะคันอยากได้อันนี้เพิ่มเดี๋ยว ลดราคาให้ครับ10 บาทเป็นใบละ20 บาท ก็จะเป็น420ได้แนวใส่เขาไป2อัน นะครับ ครับผมก็มีนี่นะครับ พร้อมส่งนะครับเนาะอาจารย์คุณพ่อท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยครับผม ครับผมก็ตามที่คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนได้ชมไป นี่แหละครับ งานกรงนกเขาก็ประมาณนี้นะครับคือเก่า เป็นรุ่นเก่าแบบเก่าแต่ว่า ความถี่ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าเป็นรุ่น4ที่แล้วไปนี่หิวมือเดียวนะครับเนาะเนี่ย ก็โอเคอยู่ครับ นะสิกันนกกระจอกได้ดีอยู่ดอก คุณพ่ออาจารย์ท่านใดสนใจนะครับเนาะก็ติดต่อสอบถาม กันเข้ามาเลยครับผมกับเบอร์โทรผมกับ ID Line กับอันเดียวกันครับ พร้อมส่งเลยครับ ก็ ส่งได้เรื่อยๆครับยกเว้นวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับเนาะ วันเสาร์กับอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับเนาะไปรษณีย์เพิ่นบ่เปิด วันเสาร์ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นเปิดบ่แต่ว่าผมนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ผมหยุด ก็คือวันอาทิตย์หยุดแน่นอนครับหยุดบ่ได้ส่งไปรษณีย์บ่ได้ส่งแน่นอนแต่ว่า ระหว่างจันทร์ถึงศุกร์นะครับคันบ่เป็นวันหยุดราชการนะครับเนาะก็ คุณพ่อท่านใด คุณพ่ออาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับผมก็สิแล่นเข้าไปส่งให้ ก็เหลืออยู่10กว่าหน่วย12แต่ว่าจองไปแล้วเนาะครับเนาะจองไปแล้ว3ก็สิเหลืออยู่9แม่นบ่9 10 11 12แม่นครับ <laughs> นี่แหละครับแล้วก็นกเขาชวานะครับเนาะ350ครับนกเขาใหญ่400รวมส่งนะครับเนาะก็ มีประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้เนาะครับเนาะก็มาแบ่งกรงนกให้คุณพ่อบุญถมครับเพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่น้ำเล้าแล้วก็ ฟ้าวครับฝนสิตกมื้อนั้น ผมก็เลยเอาฟ้าวเอากรงนกน้ำเล้ามาไว้ก่อน นี่ครับเอามาไว้แล้วครับประมาณนี้นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือมื้อนี้กับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ